เจอกันอีกแล้วนะครับ
อืม เจอกับมึงอีกแล้วแหละ
<laughs> เดอะแบกของ งานนี้นะฮะ นั่นก็คือ เริ่มเกมดีกว่า
โอภาริโอภาริสโอภาริสครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ Check it out boy
Shit, I used to go there when I was a kid.
Oh, good.
นะครับ
Now we can die there as adults.
เช็คกันดาว
ไปครับไป
เออพูดเดียวความเลยบัดนี้
ยิงแม่ง
โอ้ยเดือดจริง ตายหาซะบ่
ไปครับ
Hey, I'm reloading.
โอ๊ต โอ้ ท่านเจอ ท่านเจออยู่ไหน
แม่งเอ้ย ตายแล้วกู กูทิ้งเพื่อน
เจออะไร
Look out now!
โอ้
อุ้ยเหี้ย
ไป
ไอ้แม่งลาดกูเสย
เฮ้ยจาน เรารอดพร้อมกันดี
Reloading!
เฮ้ย
Weapon.
ขึ้นไปข้างบนดีกว่า
Reloading.
เดี๋ยวกูได้ยินเสียงว่ะ กูได้ยินเสียงว่ะ
อย่าไปกลัว
It's over there. Could be a way out.
อย่าไปกลัวด้วย
I'm guessing that's Whispering Oaks.
อย่าไปกลัวมีกูอยู่
เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้ ไม่ใช่พูดเล่น
ไหนวะ
พูดเล่นพูดเล่น
มันอยู่ข้างล่าง
อืม
Weapons here. Deploying fire bullet.
They're coming.
จ็อกกี้จ็อกกี้
โอ้ข้างล่างนี่ไง โอริโอปลดแอก
Reloading!
เอาไอ้นี่หาย
เออยิงช่วยยิงช่วยเพื่อนหน่อยดิ
มันอยู่ไหนไอ้นิกอยู่ไหน
ยิงตายห่าแล้วไม่อ่ะไปไหน
กูยังไม่รู้เลยมันอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่โรเชลไปนู่น
Careful. Roam around.
Reloading!
Reloading!
I need some help.
ทำอะไรอยู่เนี่ยนะ
Reloading!
All right, thanks.
Howdy.
โอ้ไม่จริง
Whoa! Whoa! <laughs> That's a righteous ride down that hill.
ล่าล่าล่าสุดคือวิ่งนำกูแล้วอ่ะ เมื่อวานไม่ใช่อย่างนี้เลย
คืนนี้โคตรเหี้ยเลยบอกเลย
Look out!
โอ้แทงแทง
Keep shooting!
Molotov!
ไม่จริง ขึ้นไปไงเนี่ย โอ้ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอสัตว์โดนแดกแล้วเหี้ย โดนแดกไอ้สัตว์ ตายเลย ไม่เอ้ยทำไมมันกูเคาน์เตอร์ไม่ได้วะ
โอ้
Hunter on out.
เรียบร้อยไอ้สัตว์
We got a hunter.
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
โอ้โห
I need some help.
Hunter ตัวเดียว
Don't worry. Don't worry, I can get you back.
This hurts.
แม่งคนป่วยไอ้สัตว์
Thanks, Coach.
ไว้อะไรให้กับ
มึงเห็นไหมซ้ายซ้ายซ้ายมึงอะ
ไว้อะไรให้กับนิว
ไอสัตว์เดี๋ยวกูเกิดไป
No, not really. They had a really good time.
I heard when they play, you can see the show from space.
ไปเลยเรียว คุง
Driving the zombie.
ว้าว
Sitting atop the food pyramid, passing judgment on all the lesser food.
Charger Charger กูอีกแล้ว ประเด็นคือ ประเด็นคือกูได้ยินเสียง
อืม คิดไปเองคิดไปเองมาร์ค
คิดเองด้วย
Man, I'm a spitter shit.
กูคิดเองด้วยนะ
Witch!
โอ้โห
Shoot the witch! Shoot the witch!
กดแอดโอ้ชนกดแอด
Reload!
I'm a reload.
ชนกดแอด
I'm down! Hey, uh, we a team!
It's nothing. You're gonna be as good as new once I get you out.
Come get me!
เฮ้ย เป็นไงวะ
Thanks, Nick. You all right.
Shoot this thing off my back!
Holy shit, that thing's riding him!
They beat my...
ไปทางไหนวะ หลงนะเนี่ย
Ooh, that's what I'm talking about. Didn't do too bad for himself back in the day, Nick.
ปั๊มแบบ
ไปครับไป
So, when you came here, Nick, did they give
เอาเปรียบ
ฮะ
you a smaller swan to ride on by yourself?
ปั๊มแบบเอาเปรียบบอทเอา
Inside.
Reload.
Reloading.
Bill.
I'm reloading.
ไม่มีอะไร
Yeah, I hear one of them spitters.
Down this hole. Reloading. Good to go.
หน่วยกล้าตาย
Reloading.
Go!
Reloading.
ปาดเอากีตาร์ฟาดหัวมันเอากีตาร์ฟาดหัวมัน
Healing. Cover me, please.
Shit. First time I ever couldn't wait to get out of the
เรียว
Oh,
อืม
tunnel
yeah.
ใช่เสียงแบบที่กูคิดไหม
alive.
Oh, yeah.
ไม่ไม่นะไม่มีไม่มี
โอเคโอเค ลีโอ
Shotgun.
เออไม่มีเชื่อกู
ลีโอ ไม่มีก็เฮี้ยแล้วไม่มีก็เฮี้ยแล้ว
ไม่เชื่อกู มึงเชื่อกูไม่มี
ไม่มีก็เฮี้ยแล้ว
เนี่ยไม่ เนี่ยไม่มีใครตายไอ้เหี้ยคิดไปเองเด็กแถวบ้านร้องไห้ไอ้สัตว์
โอ้ โห
A roller coaster?
ไป
โอ้
I'm starting it.
ตรงนี้แหละเฮี้ยสุดแล้ว
I hear a charger.
สุดๆในตำนาน
Anyone need some help?
ไปตามข้าพเจ้ามาข้าพเจ้าตามมาสิใช่ไหม
Follow the tracks. That alarm is getting on my nerves.
Stay on the track.
เฮ้ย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 กูโดนดึกกูโดนดึก
เออ
Hell no, boy. Don't you be shooting me.
ช่างแม่งอะช่างแม่งมึงโอ้ไป
โอ้โหมามามา
Jockey, jockey!
โอ้
โอ้ย
โอ้
Somebody turn off that alarm.
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ยเออ
Fire's coming.
รอเฉย
กูมาละ กูมาละ
เออ
อะไรเนี่ย
Spitters around.
มันก็ไม่ออกมานะ เออ
I'm a reload. Goo inbound!
โอ้
Burning goo!
I got hit by burning goose shit.
Looks like they were using a stadium. What's that over there?
ไปครับ อีกแล้วเหรอ
Katana here.
นี่ไง โอ้โห ดาบคันโตน่า อืมไปแก้มือให้กูอีกแล้ว โอ้แทงอ้า
คือเหี้ย
โอ้ เวเนอร์เวเนอร์เวเนอร์ ไอ้เหี้ยเผากูด้วย โอ้ ตายกู เผากูไปเออ
ชาพนกิจศพด้วยเหี้ย
โอ้
ช็อตนี้ โอ้ยเราจะเป็นชาวล็อกกันแล้วเราจะไปดูคอนเสิร์ต
ไป คอนเสิร์ต
Ammo here.
I'm opening the gate.
ไม่จริง
Hey, look out!
ไป เรา เราชาวล็อกกำลังตามมา
ยิงก่อนไอ้สัตว์ยิงก่อน
Take the clown down. Hold on, hold on.
โอ้ นี่ นี่คือผู้ชมที่ที่จะมาดูไหมไทย
ใช่ครับ อะไรนะไหมไทย
Hey, watch out! Hey, I ain't leaving you, but you better get up. Oh, shit, we ain't got...
นี่คือผู้ชมที่จะมาดูไหมไทยฮะตายหากันหมดเลย
ใช่ครับ
Thanks.
ปลา
เอาชาพนักกิจเลย
โอ้โห คนนี้แล้วกัน
เปลี่ยนปืนเล่นแล้วสัตว์
เรามาถึง คอนเสิร์ตพี่แคทแล้ว
Figure out how to turn all this stuff on.
<laughs> ล่าล่าสุดเป็นพี่แคท
Grabbing me a Molotov.
คอนเสิร์ตพี่แคท เย้
เปิดเลย
นั่งนั่งตรงไหนดี อ๋อเราต้องเปิด เออกูเปิดเอง
Turn it up! Turn it way up!
ไป พี่แบงค์ แล้วก็แคช
โอ้ กีกีตาร์กีตาร์กีตาร์ กีตาร์
เร็วมึงร้องเพลงพี่แคชสักสักเพลงดิ
เออ แนว
<laughs>
Guitar here.
เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออ เปิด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 สวย
เหี้ยกีตาร์ฟาดหัวขาด
เอาเลยเลย
Cover me for let me heal your shit.
This is the best day of my life.
Let me heal you now.
กูมืออยู่ไหนวะ
ตายห่าแล้ว
เอาละ
Shot here.
เพลงอันนี้มันซากซากคนนี่วะ
ซาคนก็มา
เออ
อุ้ยอะไรอะซาคนอู้ซาคน
โอ้ซากไออันนี้ซากคนจริงๆไม่ใช่ อันนี้ซากคนจริง
เอาไอ้สัตว์ปลาตะปลาโดนแต่กู เอาไอ้สัตว์เอ้ยกูโดนฮุบ
โอ้
Can't land until we kill the tank.
Boomer!
Healing. Hold on a sec.
วูด
มวนขาโคตรแม่ง Charger Charger
Jockey!
โอ้ ทำไมต้องเป็นกูเนี่ย
Throwing a Molotov. I got the Molotov. Molotov coming! Molotov here.
โอ้โห คอปเตอร์มาแล้ว
เราต้องขึ้นฮอเดี๋ยวนี้
โอ้อยู่ไหนโฮไปโฮไปทางนั้น ไอ้เหี้ย
อุ้ยฮออยู่กับแทงเลยสัตว์ กูติดกูติด
เร็วไปไหน เร็วอยู่ไหน
อุ้ยประวัติศาสตร์กูติด
เร็ว ไปเร็วเร็วไป
Let's go, let's go. Chopper's here.
โอ้ยเหี้ยเจอกูก็
เอาเรียวหาย
ช่วยนิกช่วยนิกช่วยนิก
เรียวมาเรียวกูช่วยแล้วกูยิงช่วยเรียวแทงมาเร็ว เรียว
กูติดสตันอยู่อ๋อ
มาเร็วเรียว มึงขึ้นมาดิพวกพวกมึงเออ โอ
เกั้บเกับกูเป็นประวัติศาสตร์แล้วไม่ไรอีอ่ะ
โอ้
โอ้ ผู้รอดชีวิตได้หนีออกมาได้แล้ว